และนี่คือพัดลมพกพาที่สามารถพกพาไปใช้ได้ทุกที่ หน้าร้อนนี้ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลกับอากาศร้อนอีกต่อไปแล้ว เวลาที่เราไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับ นี่ดูขนาดแค่นี้เองเขามีสายชาร์จมาให้พร้อมเลยชาร์จเข้ารูนี้นะเป็น USB to C นะผมไม่ว่าเราจะเหน็บ อยู่ด้านนอก แบบนี้กดเปิด ก็รับรู้ได้ถึงแรงของพัดลมขึ้นมาทำให้เราเย็นสดชื่นคลายร้อนไปได้นะครับ หรือจะพกไว้ด้านในก็สามารถทำได้เพียงแค่เอาชายเสื้อเหน็บเข้ากับตัวเหน็บด้านนอกตรงนี้ จัดเสื้อให้เรียบร้อย นี่ เห็นนะ นี่ โอ้โหเย็นสบายเลยแบบนี้ อากาศร้อนๆก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วโอ้โห จะเหน็บนอกเหน็บในได้หมดเห็นไหมล่ะเพราะว่าเขาจะมีตัวเหน็บมาให้ทั้ง สองฝั่งฝั่งหนึ่งเหน็บขอบกางเกงหรือเข็มขัด หรือจะเหน็บเป้ก็ได้นะเป้สะพายเรา นี่ฝั่งหนึ่งก็เหน็บชายเสื้อนี่ค่ะโอ้โห กดเปิดเบอร์1 2สังเกตที่ไฟ3นี่ อันนี้เป็นแรงสุด3ครับผม โอ้ยเย็นเด้อ <laughs> มาพร้อมกับแบตเตอรี่ภายในตัวเครื่อง 4,500 มิลลิแอมใช้งานได้คุ้มๆ ยาวๆ แค่ระดับ 1 กับ 2 นี่ก็เย็นพอเพียงอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นการช่วยประหยัดแบตเตอรี่ให้ใช้ได้นานๆด้วยนะ นอกจากว่าต้องการแบบว่าอากาศร้อนจัดเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราจะต้องการระบายความร้อนอย่างรวดเร็วค่อยมาใช้เบอร์3เขานี่แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมเหลือๆ ไอเทมสำหรับหน้าร้อนนี้มีติดตัวไว้ไม่ต้องกลัวและกังวลกับอากาศร้อนอีกต่อไป